เราจะเห็นว่ามันจะไม่ค่อยเบลอหลังเท่าไหร่นะฮะ กล้อง Fuji xs10 นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ linkไปเรื่อยนะครับ คลิปนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องรถนะฮะ ขออนุญาตเพิ่มคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องกล้องละกัน ก็เพิ่มคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องกล้องเพราะอะไรนะฮะ ด้วยประสบการณ์ละกันนะฮะ ผมเปลี่ยนกล้องมาเยอะมาก และล่าสุดนี่คือ Fuji เริ่มแรกผมก็เริ่มด้วย Fuji นะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Panasonic ใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็น Canon อ่า Canon นี่คือเป็นเซ็นเซอร์ใหญ่เลย Full Frame แล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้ทำไมผมต้องกลับมาตัวนี้อีก สรุปแบบง่ายๆเลย ประสบการณ์มันทำให้สอนรู้ว่าตัวเล็กเนี่ยทำงานง่ายมาก ทีเนี้ยเราจะมาดูว่าตัวนี้เนี่ยทำไมผมถึงเลือกด้วยหนึ่งสเปคที่หลายคนน่าจะพอทราบละไม่ต้องพูดเยอะละ อันนี้ผมแค่มารีวิวกับตัวเลนส์นี้ดีกว่า อ่านะครับ ตัวเลนส์ viltrox นั่นเองนะฮะ เป็นระยะ ยี่สิบสาม เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ตัวนี้เป็นออโต้อืมก็คือตรงมันเป็นเมาส์ตรงรุ่นของมันเลย ถ้าตัวนี้ ยี่สิบสาม นะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์นี้ เอ พี เอส ซี ใช่ไหมครับ ยี่สิบสาม จะเทียบกับ Full Frame ก็คือระยะ สามสิบห้า มิลนั่นเอง แล้วก็ได้ เอฟ หนึ่งจุดสี่ จริงๆ ต้องคูณไปอีกนะ อาจจะไม่ได้ หนึ่งจุดสี่ เป๊ะ แต่ถามว่าด้วยการจัดการของมันเนี่ย เอ ไอ เนี่ย ผมต้องยอมเลยว่า เฮ้ย มันไฟล์มันถือว่าโอเคมากนะ คือถามว่าเทียบเท่า Full Frame เลยไหม ก็ไม่ถึง แต่ก็ถือว่าอ่ะความคิดผมผมพอใจมาก สเปคมันดีมากเลย มันคือ เอ็กซ์ ที สี่ ที่ย่อส่วนมาแค่แค่ไม่กันน้ำนะฮะ แต่วันนี้เรามาที่กองถ่ายแกงกะรูสตูดิโอนะฮะ เป็นกองถ่าย MV น้อง Fern G Barbie G สามารถติดตามดูได้เลยนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะฮะ ไปดูได้เลยเพลงใหม่ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่าเลนส์ตัวนี้นะครับกับเลนส์ kit ผมได้ซื้อมาพร้อมกับเลนส์ kit สิบห้า สี่ห้า ซึ่งเป็นระยะ F ไหลดูคุณภาพมาดีกว่า เราอาจจะเก็บบรรยากาศนะฮะได้คร่าวๆทั้งภาพนิ่งแล้วก็งานวิดีโอ แล้วคุณลองพิจารณาดูว่าเฮ้ยมันน่าซื้อไหมสำหรับคนที่อยากจะพกเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนอ่ะแบบมันก็ไม่ได้โดดเด่นเลยมากมายมันเล็กมากดูมือผมนะฮะมือผมใหญ่มากเลยนะ แต่ผมต้องบอกเลยว่าผมจับแล้วก็ไม่พอนะครับ ผมได้แค่เนี่ยนี่ มันก็ยังเกี่ยวได้ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ฟูจิมันถือว่าทำได้ลึกมาก แต่นิ้วผมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม สำหรับคนมือใหญ่อาจจะรู้สึกว่า เนี่ย มันไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ อืมนี่สำหรับคนมือใหญ่นะ เออแต่บางรีวิวว่าเฮ้ยพอดีมือนั่นผมก็ไม่รู้อย่างที่บอกสรีระคนไงมือคนไม่เหมือนกันอีกนะ ผมเป็นคนที่มือใหญ่มากไงก่อนอื่นเลนส์ตัวนี้หลายคนก็อยากจะดูว่าเป็นยังไงนะครับนี่ ให้ดูตัวนี้ก่อนนี่ข้างในเซ็นเซอร์เห็นไหมฮะเวลาเขย่า มันสั่นๆ เนี่ย มันจะสั่นๆ ตัวนี้มีการสั่นนะครับ เพราะฉะนั้นที่บอกก็คือเป็นตัว เอ็กซ์ ที สี่ ที่ย่อส่วนมา อ่ะ แล้วก็นี่เลนส์นะครับ พอดูนะฮะ เนี่ยข้างในเป็นเมาส์เหล็กด้วยนะ อ่า แล้วก็มีตัว ยู เอส บี ไว้สำหรับอัพเฟิร์มแวร์นะครับ จริงๆอ่ะผมได้ลองอัพแล้ว แต่ทีนี้ปัญหาก็คือผมใช้เครื่อง Mac แล้วผมโหลดมา ผมงงว่ามันหา ที เอ็กซ์ ที นามสกุล .txt ไม่เจอไง ผมก็เลยยังไม่ได้อัพนะฮะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็น Mark สอง นะครับ เนี่ยข้อเสียเวลาผมจะบิดเนี่ยมันไม่สามารถจับตรงนี้ได้ เห็นไหมมันจะลื่นเป็นฟืดไปเลยต้องมาจับตรงนี้ เนี่ยวงนอกนี่จับไม่ได้ไง มันหมุนเข้าไม่ได้ แต่ต้องจับตัวนี้วงนี้ตรงกลาง อ่า ล็อกได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันไม่มีตัวกึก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 อะไรเลย มันเลื่อนไปเลย มันกึกแค่สุดท้ายตัวเดียว สิบหก นะครับ ตัวนี้ผมตั้งไว้ auto ก็จริง <laughs> แต่ว่าผมก็ยังปรับตัวนี้ได้นะ ไอ้ตรงเนี้ย ตรง dial เนี่ย ผมก็ยังปรับได้อยู่ปกติเลยนะฮะ แล้วชอบดีไซน์มันมากเลยก็คือเนี่ย ถ้าใครที่ใช้ Sony ก็เฮ้ย คุ้นๆนะ เหมือน G Master ใช่ไหม แต่ตัวนี้เป็นตัว C ไง แล้วก็เป็นสีแดง อ่า G Master เป็นสีส้มใช่ไหม บางคนจะมองเป็นสีแดงด้วยก็ได้แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ไป ไปกัน
ได้สวยงาม
เขารอมานานให้เขาสักรอบ
เย้
อันนี้เป็นเลนส์ kit นะฮะ
แล้วร้องด้วยเต้นไป
อ่า นี่ auto นะครับ
เธอจะไม่เคย
แต่ว่าอยู่ในโหมด manual
ความรัก แต่งหน้าไปแต่งหน้าไปอ่าแต่งหน้าไป
ลองซูมนะครับลองซูมดูเป็นไงบ้าง
ทำผมไปเต้นไป
อ่า นี้ศิลปินเราน้องเฟิร์น
พี่เฟิร์นหันไปเล่นกับเพื่อนได้ลูกไม่ต้องกั้นใจสนุกสนาน ฮุกฮุกฮุก มอง ใจฉันสั่นไปแล้วเยอะๆช่างแต่งหน้าเดินมาข้างหน้าเร็วแต่งหน้าน้องอ่าแต่งหน้าไปสนุกสนานเย้
โหมดวิดีโอ
แต่งหน้ามาข้างหน้าแต่งหน้ามาหน้าแต่งไปอ่า
อ๋อ speed ตอนนี้ผมอยู่ที่สองร้อยปรับลงก่อนนะ อ่า สักร้อยหนึ่ง
เตรียมฮุกเตรียมฮุกเตรียมเต้นฮุกน้องๆแดนเซอร์ถอยไปข้างหลังเลยลูกอย่าห่าง
กำลังสวย อ่า ลองซูมดูนะครับเป็นไงบ้างเป็นไงวิดีโอนะฮะ
เต้นฮุกเต้นฮุกเร็วฮุกฮุก แอบมอง
ใช้มือถือนะครับตอนนี้
สวยงาม นั่งลงได้ไปเต้นไป
under ไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า
โอ้
F มันไหลปรับมาที่ห้าสิบ
ฮานี่
ก็ยังอยู่ต่ำมากเลย แต่ว่าถ้าต่ำกว่านี้ก็
เย้จบไปหน่อยจบไปหน่อยโพสโพสโพสจบแล้ว
มันต้องนิ่งมาก
สวยงามมากค่ะ
อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองเก็บเป็นภาพนิ่งนะฮะ ใช้เลนส์ kit ขออนุญาตฮะ จึ๊บ อ่า ทีนี้ลองซูมดูนะครับ ซูม ซูมเข้าไป ระยะ เอาสูงสุด นะมี ห้าจุดหก เลยนะครับ มันอาจจะ under ไปนิดนึง เราขอเอาตามๆปั๊บยิง ไกลไปนิด ปึ๊บ เราจะเห็นว่ามันจะไม่ค่อยเบลอหลังเท่าไหร่นะฮะ แต่ถามว่างานคุณภาพมันก็เรียนตามราคาต้องบอกอย่างนี้ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมได้นะฮะสำหรับคนที่จะซื้อมาทำ vlog อะไรพวกนี้ หรือเก็บงานเบื้องหลังต่างๆอ่ะ ตัวนี้ไม่ขี้เหร่เลยนะ เลนส์ตัวเนี้ย
ที่อื่นเหมือนมองกันอะไรเงี้ย
ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็นเลนส์ตัวนี้นะครับ viltrox ยี่สิบสาม เอฟ หนึ่งจุดสี่ซึ่งถ้าเทียบกับ
ใช่
Full Frame ระยะสามสิบห้านั่นเอง
ให้น้องหันหน้า
ตอนนี้เป็นเก็บภาพเบื้องหลังนะครับ เหมือนเป็นภาพแบบหน้าปกประมาณนั้นนะฮะ ปกคลิป ตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่โหมด manual นะครับ นี่ manual แมนนวลนะฮะนี่แหละทีนี้เนี่ยคือผมอะเซตเอาไว้ให้มัน over แล้วหนึ่งเบอร์ทำให้มันแบบมันสว่างมากขึ้นผู้หญิงจะชอบเนี่ยเวลาถ่ายแล้วมันจะดูแบบใสขึ้นนิดนึงเห็นไหมตัวเนี้ยเราจะเห็นว่าเอ้ยมันขึ้นมากำลังดีศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ยให้มันเวอร์ไว้สักนิดนึงอ่ะบวกหนึ่งไว้ก่อน ปึ๊บ งานวิดีโอบ้าง
ไหนหมุนวิดีโอ
นี่วิดีโอตัวนี้นะครับก่อนหน้านี้เขามีผมก็ใช้วิดีโอแหละถ่ายลองดูบรรยากาศได้
แอบมองเธอแล้วก็ทำหัวใจฉันสั่น มันสั่นสะท้านจนทำหัวใจไม่ไหวโอ้ honey อยากเป็น baby ของเธอจัง
ไว้เจ็ดแปดหางหนึ่ง เรียกออกเข้าฮุกลูก เล่นไปเรื่อย
โอ้ยมันเขินเขินตั้งแต่ฉันเจอกับความรักเธอเธอรู้ไหมฉันอยากจะเดินเข้าไปทัก แอบมองเธอแล้วก็ทำหัวใจฉันสั่น มันสั่นสะท้านจนทำหัวใจไม่ไหวโอ้ honey
กล้องเยอะกว่าแดนเซอร์อีกเว้ย
มีวิธีจับแบบนึงนะฮะเอามือช้อนไว้เฉยๆอย่างเงี้ย
รอรอไว้ ห้าหกเจ็ดแปดไป
แอบมองเธอแล้วก็ทำหัวใจฉันสั่น มันสั่นสะท้านจนทำหัวัใจไม่ไหวโอ้
น่าร ก โอ้ฮะ
honey อยากเป็น baby
เดินเข้ามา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 อ้าย น่ารักมอง
มองเธอแล้วก็ทำหัวใจฉันสั่น
สัน
มันสั่นสะท้านจนทำหัวใจไม่ไหวโอ้
โอ้
honey อยากเป็น baby ของเธอจัง
เย้ แต่พระเอกไว้แต่พระเอกไว้แต่ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
มันมีเทคนิคการถ่ายเยอะแยะฮะ อยู่ที่เราจะเล่น เดี๋ยวเราไปเจอข้างนอกดีกว่านะฮะและที่สำคัญวันนี้นะฮะตากล้องกิติมศักดิ์นะครับ หันกลับไปดูตัวเองตากล้อง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะหลับแล้ว
น้องโบนั่นเองนะฮะ <laughs> เอาละครับและนี่ก็คือกล้อง Fuji xs สิบ นะครับ เช่นเคยนะฮะอย่าลืมกดติดตามและ subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเพื่อคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนลิงก์บริจะพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปกินแล้วก็พาไปรีวิวนะจ๊ะบาย
ออกเดินทางตามหาจุดหมายที่ตั้งใจจะพาเธอเดินไปที่ใดไม่สำคัญแค่มีเรา ไม่ได้สนใจเลยระยะทาง มากกว่าการเรียนรู้